สวัสดีครับ สวัสดีวันรัฐธรรมนูญไทย สวัสดี วันสิทธิมนุษยชนโลก วันสิทธิมนุษยชนโลก ซึ่งมันก็ประกาศใช้กันมาหลายสิบปี ประกาศใช้มานาน แต่ มนุษย์คนไทยบางจำพวก โดยเฉพาะ จำพวกที่เรียกตนเองว่าเป็นอาจารย์ จำพวกที่เรียกตนเองว่าเป็นนักศึกษา รวมถึงพวก NGO รวมไปถึงนักการเมือง คนพวกนี้ ใช้ คำว่ามนุษยชน ใช้คำว่าสิทธิเสรีภาพบ่อยครั้ง แต่กลับไม่รู้ไม่เข้าใจ คำว่าสิทธิเสรีภาพ คงท่องจำกันได้เพียงอย่างเดียวก็คือ สิทธิเสรีภาพที่ตนเองสามารถจะกระทำได้ หรือไม่ก็อ้างพร่ำเพรื่อไปว่า สิทธิเสรีภาพเป็นสิทธิที่สามารถจะกระทำได้ พวกนี้ยังท่องจำไปไม่ถึง ยังท่องจำไม่ได้ว่า สิทธิเสรีภาพ ต้องมีกรอบต้องมีกติกากำกับไว้ว่าอย่างไรบ้าง ซึ่งมัน มีทุกครั้งที่คำว่าใช้สิทธิเสรีภาพ มันต้องมีกรอบกำกับไว้ ตามหลังทุกครั้ง ทุกถ้อยคำทุกประโยค แต่คนพวกนี้ท่องจำอยู่ได้เพียงประโยคหน้าประโยคเดียว นั่นก็คือสิทธิเสรีภาพเป็นสิทธิที่ตนเองกระทำได้ มันก็ท่องอยู่แค่นี้ สังคมมันจึงเลยผิดเพี้ยน ยิ่งไปดูพวกม็อบขยะ พวกม็อบขยะ แสดงออกซึ่งความคิดเห็นด้วยความมั่นอกมั่นใจว่า ตนเองนั้นเฉลียวฉลาด ไม่มีใครสามารถมาล้างสมองตนเองได้ แต่จากการที่เราดูพฤติกรรมต่างๆที่พวกนี้แสดงออก มันก็ชัดเจนว่ามันผิดมนุษย์มนา มันผิดขนบธรรมเนียมประเพณีผิดวัฒนธรรม ไม่มีใครเขาทำกันพวกนี้ก็ยังทำ ก็เรียกว่า ลอกข้อสอบกันมาผิดๆเหมือนกัน มันก็คือการลอกข้อสอบที่ผิดมาจากแหล่งเดียวกันมาจากต้นตอเดียวกัน แล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่าถูกล้างสมองแล้วจะเรียกว่าอะไร ซึ่งความจริงลุงก็ไม่ได้สนใจสหประชาชาติไม่ได้สนใจองค์การสหประชาชาติ เพราะลุงเชื่อว่าองค์การนี้องค์กรนี้ มันก็คือ องค์กรที่มหาอำนาจก็สร้างขึ้นมา เพื่อวางกฎเกณฑ์ให้ประเทศอื่นได้ปฏิบัติตาม มีกฎบัตรสหประชาชาติ เขียนไว้ในรายละเอียด เหมือนกับธรรมนูญ เขียนไว้ชัดเจน อย่างเช่นเรื่อง ที่ลุงเคยพูดเคยบอกก็คือเรื่อง 2.7 ข้อ 2.7 ที่ห้ามไม่ให้แม้แต่องค์การสหประชาชาติเองหรือประเทศสมาชิกอื่นใดเข้าไปแทรกแซงในเรื่องที่ ถือว่าเป็นกิจการภายในของประเทศสมาชิกอื่น แต่มหาอำนาจเหล่านี้โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาไม่เคยยึดถือไม่เคยปฏิบัติตาม นั่นก็เพราะสหรัฐอเมริกาเขามีแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเอง นั่นก็คือ NSSUS 2002 ซึ่งมันก็สอดรับกับหลักนิยมบุช ที่เรียกว่าบุชด็อกทริน มันก็ได้รับการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์นี้มาตลอดเวลา แม้แต่โดนัลด์ทรัมป์ ที่ประกาศนโยบายแข็งกร้าวต่อ ผู้อพยพผู้ลี้ภัยผู้เข้าไปลักลอบทำงานในประเทศของตนเอง แม้แต่กีดกัน การออกวีซ่าของชาวมุสลิม นี่คือ สิทธิมนุษยชนของสหรัฐอเมริกา ไม่เป็นไปตามกรอบกติกาขององค์การสหประชาชาติ ไม่เป็นไปตามกรอบของ องค์การสิทธิมนุษยชนโลก แล้วเมื่อมาดู สดสดร้อนร้อน ในเรื่องการกีดกัน ไม่ให้อิหร่านเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรค เห็นไหมครับ สหรัฐอเมริการัฐบาลสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อกีดกันไม่ให้อิหร่านเข้าถึงวัคซีน แล้วอย่างนี้ มันชัดเจนหรือไม่ว่าสหรัฐอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้คำนึงถึงเพื่อนมนุษยชน ไม่ได้คำนึงเพื่อนร่วมโลก ไม่ได้คำนึงถึง เพื่อนมนุษย์ร่วมโลก สหรัฐอเมริกาคำนึงถึงอยู่อย่างเดียวก็คือผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา เมื่อไม่นาน ก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ใช้โดรนเข้าไป สังหารใน ผู้นำทางทหารของอิหร่าน นั่นคือสิทธิมนุษยชนของอเมริกา ซึ่ง นัก วิชาการ อาจารย์นักศึกษานักการเมือง บางคนที่มันเป็นทาสของอเมริกา เป็นทาสรับใช้อเมริกา เรียกว่า ทาสยุคโลกาภิวัตน์ ทาสยุคใหม่ ยอมเป็นทาสทั้งตัวและหัวใจ นี่คือทาสยุคโลกาภิวัตน์ มันจึงมองไม่เห็นความจริง มองไม่เห็นความชั่วร้ายของสหรัฐอเมริกา ที่กระทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่ก็ยังน้อย ตัวอย่างมีเยอะแยะ แต่คนเหล่านี้คนพวกนี้กลับมองไม่เห็น จึงสรุปไม่ได้ว่า สหรัฐอเมริกานั้นเดินตามแผน ยุทธศาสตร์ของตนเอง ไม่ได้คำนึงถึงกฎกติกาใดๆของประชาคมโลก มาดูตัวอย่างที่ประเทศไทย ประเทศไทยหลังจากที่ขับไล่ฐานทัพอเมริกาออกไปจากประเทศไทย ตั้งแต่นั้นมา สหรัฐอเมริกากับไทยก็หมางเมินกันตลอดเวลา สหรัฐอเมริกากลั่นแกล้งไทยตลอด ไม่ว่าจะเรื่อง ทางการค้าเรื่องการทหารเรื่องสิทธิมนุษยชน สหรัฐอเมริกาอ้างสารพัดจะอ้างเพื่อที่จะมาบีบบังคับ ให้ประเทศไทยต้องยอมสยบ เป็นประเทศรับใช้อเมริกา แทรกแซงกิจการภายในเรา ตลอดมาไม่เคยหยุด ก็ดูอย่างเรื่อง โรฮิงญา สหรัฐอเมริกาอ้างสิทธิมนุษยชน บีบบังคับให้ไทย ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ให้ร้ายใส่ร้ายประเทศไทยว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ไม่มองถึงพฤติกรรมที่ตนเองทำ ต่อชาวเม็กซิกัน ต่อชาวมุสลิม ต่อหลัก สิทธิมนุษยชนโลก สหรัฐอเมริกาไม่เคยมองตัวเอง แต่กลับ ใช้ข้ออ้างเหล่านั้นใช้กฎกติกาเหล่านั้นเพื่อบีบบังคับประเทศอื่นให้ยอมสยบ ให้ ประเทศอื่นตกเป็นบริวารของตนเอง นี่คือสหรัฐอเมริกา มันจึงเกิดวิถีอเมริกัน วิถีอเมริกันก็คือการไป นำวัฒนธรรมตัวเอง เข้าไปครอบงำวัฒนธรรมอื่น เข้าไปทำร้ายทำลายอัตลักษณ์วัฒนธรรมของประเทศอื่น เพื่อให้ประเทศเหล่านั้น สูญเสียวัฒนธรรม มันจะได้ง่ายต่อการที่นำวัฒนธรรมของตนเองเข้าไปครอบงำ แต่นับว่าเป็นโชคดีของประเทศไทย ประเทศไทยที่มีถือกำเนิดเกิดมาร่วมจะเกือบพันปี มันจึงย่อมจะมีอัตลักษณ์วัฒนธรรมของไทยที่แข็งแกร่งที่ขวางรากลึก สู่ประชาชนคนไทยถึงปัจจุบันนี้ ประชาชนคนไทย จึงไม่โอนเอียง เอ็นเอียงไปรับวัฒนธรรมของตะวันตกง่ายๆ มันก็คงมีแต่พวกที่เป็นเปลือก ซึ่งคือว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เปลือกย่อมจะได้รับการกระทบกระเทือน ย่อมจะได้รับเชื้อร้าย แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งถึงฤดูกาลหนึ่ง เชื้อร้ายเหล่านี้มันก็หายไปเองตามฤดูกาลของมัน ในที่สุดลุงก็เชื่อว่าเด็กและเยาวชน ที่มันแสดงออกซึ่งความผิดเพี้ยน มันก็จะเข้าที่เข้าทาง มันก็จะระลึกได้เพราะต้องไม่ลืมว่า เด็กและเยาวชนไทย ถือกำเนิดเกิดมาลืมตาดูโลกนั้นก็สัมผัสกับอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทยที่มันแข็งแกร่ง เด็กเหล่านั้นเยาวชนเหล่านั้นย่อมจะได้รับอัตลักษณ์วัฒนธรรม เข้าไปสู่ตัวเอง เมื่อถึงเวลาหนึ่งถึงจุดหนึ่งเขาจะลึกได้ เขาจะ สำนึกได้ ไอ้ที่มาเรียกร้อง ที่จะทำร้ายทำลายอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทย การที่ออกมาเรียกร้องเพื่อจะทำร้ายทำลายอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทย ด้วยการที่จะทำลายถึงรากเหง้าของวัฒนธรรม นั่นก็คือ สรรพนามการเรียกขาน สรรพนามการ เรียกขานของวัฒนธรรมไทย แสดงออกถึงความเป็นญาติ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เช่น ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พี่น้อง เพื่อนฝูง สรรพนามเรียกขานเหล่านี้ เป็น วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของ สังคมไทย แต่พวกนี้ต้องการที่จะทำลาย เพื่อจะเอาวัฒนธรรม ตะวันตกมาใช้แทนนั่นก็คือไอกับยูหรือฉันกับคุณ พวกนี้หลอกว่านั่นคือความเสมอภาค นั่นคือความโง่เขลา โง่เขลาที่ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมนั้น เป็นสิ่งที่เราควรจะรักษาไว้เป็นสิ่งที่เราควรจะต่อยอดให้มัน แข็งแรงขึ้น ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลายมันลงไป แต่พวกนี้ต้องการจะทำลาย เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจ ต้องการทำลายไปถึง การทำความเคารพตามวัฒนธรรมการหมอบกราบ การนับถือศาสนา การ นับถือในสิ่งที่ วัฒนธรรมไทยเขาเชื่อถือกัน พวกนี้ต้องการจะทำลายมันให้หมดสิ้น เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจว่า ชาติพันธุ์ของมนุษย์อยู่ได้ก็เพราะความแข็งแกร่งทางวัฒนธรรม มันจึงไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่าทำไมประเทศอื่นถึงต้องการมาทำลายอัตลักษณ์วัฒนธรรมของไทย นี่ คนที่เป็นอาจารย์นะครับ ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่แปลก เพราะทุกคนมันต้องมีกลุ่มก๊วนของตัวเอง คนที่เป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์ มันก็จะได้ มันก็หวังเช่นกันหวังที่จะยกฐานะตัวเองขึ้นเช่นเดียวกัน มีงานวิจัยสำคัญสำคัญมากขึ้น มีเงินทุนในการทำวิจัยมากขึ้น ได้รับการสนับสนุนให้เข้ากลุ่มก๊วน ที่จะยกฐานะตนเองได้ดีขึ้น นี่คือ ขบวนการ ของนักวิชาการ NGO ก็เช่นเดียวกัน NGO มันก็มีอะไร ต้องการเงินทุนมาขยับขับเคลื่อน ต้องการแรงสนับสนุนที่มันเป็นวงกว้างมากขึ้น เพื่อสนับสนุนแนวทางของตนเอง นั่นก็คือเพื่อยกฐานะ ตนเองนั่นแหละ ลุงไม่ได้มอง ว่าคนพวกนี้ทำเพื่อมนุษยชาติจริงๆเพราะคนที่จะทำเพื่อมนุษยชาติจริงๆมันต้องไม่ทำร้ายทำลายอัตลักษณ์วัฒนธรรมของตนเอง คนที่จะทำร้ายทำลายอัตลักษณ์วัฒนธรรมของตนเอง มันก็มีแต่พวกทรยศ มันก็มีแต่พวกทาส ทาสที่รับใช้วัฒนธรรมอื่น ลุงจึงบอกว่า พวกนี้แหละพวกที่ถูกล้างสมองมา ด้วยอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของประเทศไทย ลุงเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ทุกคนจะสำนึกได้ ต่อให้เป็น แกนนำม็อบขยะนี้ก็เถอะ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ถึงเวลาที่ ตนเองขาดเพื่อน ขาดญาติขาดพี่ขาดน้อง ตนเองโดดเดี่ยวเมื่อไหร่ มันก็ไม่แน่ เราอาจจะได้เห็นภาพ แกนนำไปนั่งแอบไหว้กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักที่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตนเอง หรือไม่แน่ อีกไม่นาน เราคงจะได้เห็น แกนนำม็อบขยะบางคน สำนึกผิดสารภาพผิดต่อหน้าศาลก็ได้ ส่วนพวกที่ แก่วิชาร้อนวิชา พวก ที่เอาตัวรอดปลอดภัยมาได้ จนมีอายุแก่เฒ่า แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าคนพวกนี้ก็ไม่ได้สำเร็จ ในชีวิตของตนเอง ไม่ได้สิ่งที่ตนเองต้องการ นั่นก็คือความล้มเหลวมาทั้งชีวิต เมื่อถึงเวลาหนึ่ง เมื่อถึงวินาทีหนึ่ง ความสำนึกของความเป็นมนุษย์มันก็จะบังเกิดขึ้น ถึงเวลานั้น ถึงตอนนั้น คนพวกนี้คงจะรำพึงรำพันกับตนเองว่า ตนเองนั้น ผิดพลาดและล้มเหลวมาทั้งชีวิต หลงผิดมา ทั้งปีทั้งชาติ สวัสดีครับ